เจาะประเด็นข่าววันนี้ครับมาพูดถึงของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยนะครับต้องบอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นโตจากรัฐบาลเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นของขวัญที่จะมาลดภาระค่าครองชีพของประชาชน ทั้งค่าไฟค่าน้ำมันแล้วก็ก๊าซหุงต้มนะครับโดยเฉพาะเรื่องการลดค่าไฟครับก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับประชาชนทั่วไปเนี่ยค่าไฟรอบบิลตั้งแต่มกราคมถึงเมษายน 2567 ก็จะเก็บในอัตราไม่เกิน4บาท20 สตางค์ต่อหน่วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่จะไม่สูงไปกว่านี้แน่นอน นอกเหนือจากนี้ครับที่สำคัญก็คือกลุ่มเปราะบางนั่นคือใช้ไฟน้อยครับใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนเนี่ยก็จะคงอัตราค่าไฟอยู่ที่3บาท99 สตางค์ต่อหน่วย ตั้งแต่รอบบิลมกราคมถึงเมษายน 2567 ที่สำคัญ ประชาชนที่ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะครอบคลุมประชาชนกว่า17ล้านรายเลยทีเดียวโอ้โหก็เรียกว่าได้ประโยชน์กันเยอะมากนะครับเพราะว่าจะยากดีมีจนสุดท้ายก็ต้องใช้ไฟกันทั้งนั้นแหละนะฮะถ้าค่าไฟเพิ่มสูงขึ้นแต่ละคนก็จะบ่น ทำไมค่าไฟมันแพงเห็นไหมครับนี่เป็นของขวัญชิ้นแรกจากภาครัฐ คงราคาค่าไฟไว้ นอกเหนือจากนี้ครับก็ยังมีของขวัญเกี่ยวเรื่องมาตรการในการลดราคาน้ำมัน โดยเฉพาะน้ำมันดีเซลครับภาครัฐก็จะตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน30 บาทต่อลิตรตั้งแต่1 มกราคมถึง31 มีนาคม 2567 นี่แหละเพื่อให้ต้นทุนราคาสินค้าต่างๆมันสูงขึ้น เพราะเวลาราคาน้ำมันดีเซลสูงเนี่ยเดี๋ยวราคาต้นทุนต่างๆสินค้าก็จะปรับตัวสูงขึ้นก็จะส่งผลกระทบต่อประชาชน ส่วนน้ำมันเบนซินครับนี่ก็ทยอยลดไปแล้วทั้งแก๊สโซฮอล์91ครับก็ลดลง2บาท50 สตางค์ต่อลิตรส่วนเบนซิน95แล้วก็แก๊สโซฮอล์95ก็ลดลง1บาทต่อลิตรนะครับส่วนแก๊สโซฮอล์ E20 E85 นี้ก็ลดลง80 สตางค์ต่อลิตร นอกเหนือจากนี้ครับก็คือมาตรการในการลดราคาก๊าซหุงต้ม ก๊าซ LPG นี่แหละนะครับก็ตรึงราคาอยู่ที่423 บาทต่อถัง15 กิโลกรัมตั้งแต่1 มกราคมถึง31 มีนาคม 2567 อันนี้ก็ถูกใจแม่บ้านถูกใจพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องใช้ก๊าซหุงต้มหุงหาอาหารทำกับข้าวหรือใช้ในการประกอบอาชีพร้านค้าร้านอาหารต่างๆนี่แหละครับ มาตรการในการลดค่าไฟค่าน้ำมันค่าก๊าซหุงต้ม เป็นภาระค่าครองชีพของประชาชน เป็นของขวัญชิ้นโตจากภาครัฐนะครับเป็นผลงาน108 วันของรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินที่มุ่งเน้นนะครับในการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสปฏิรูปโครงสร้างเร่งแก้ไขปัญหาของประชาชนครับ